ประจันเช้านี้ครับนี่นี่ เจอจุดตรวจ ของทหารครับ ดูกันนะครับว่าผมจะล่วงหรือจะรอด สวัสดีครับผมเออินบ็อกผมชอบแคมปิ้งและชอบหาอะไรสนุกสนุกทำ ผมมีรถตู้เก่าหนึ่งคันที่จะพาผมไปหาสิ่งเหล่านั้น การเดินทางของผมจะเป็นยังไงติดตามกันได้เลยครับ ครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเขตชุมพรแล้วครับ หลังจากที่ออกมาจากปราณบุรี ขับรถมาได้ประมาณสองชั่วโมงครึ่งครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มรู้สึกง่วง แล้วก็อยากอาบน้ำมากๆเลยครับ ระหว่างทางมานี้ผมก็แวะหาปั๊ม เพื่อจะหาที่อาบน้ำอยู่ครับ แต่ก็ไม่ไม่มีเลย เดี๋ยวไปดูปั๊มข้างหน้าต่อไปครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศภาคใต้ครับ แต่มีฝนตก โปรยปลาย นี่ครับ แดดออกร้อนๆฝน ตกเฉยครับ ก็ตอนนี้เข้าเขตระนองแล้วนะครับ เส้นทางก็จะเป็นเส้นทางที่อ่าเป็นเส้นทางโค้งเยอะครับ แล้วก็มี เนินขึ้นลงสลับกันนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าคนไม่ชินทางเนี่ยจะอันตรายมากเลย ปฏิบัติตามป้ายนะครับ ปลอดภัยชัวร์ครับ เนินนี้ชันมากครับผมลากอยู่ที่เกียร์สามลงเนินมาตลอดเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมได้ เข้าไปในด่านตรวจครับ เจ้าหน้าที่ก็ขอดูเอกสารรถนะครับ ซึ่งรถยนต์เนี่ยผ่านแล้วครับ เอกสารเป็นชื่อผม แต่เนื่องด้วยผมบรรทุกมอเตอร์ไซค์มาหนึ่งคัน เอกสารชื่อเลยไม่ตรงกับผม และเจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำให้ว่าเอาสำเนาเจ้าของรถ ที่แท้จริงมาด้วยนะครับ เพื่อความสะดวกในการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่คุระบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สิ้นสุดการเดินทางของวันนี้ครับ ได้อาบน้ำสมใจอยากสักทีครับ หลังที่ไม่ได้อาบน้ำมาสองวัน บรรยากาศที่คุระบุรีก็อากาศเย็นดีครับ เย็นดีด้วยตัวผมเองคือไม่ค่อยชอบอากาศหนาวเท่าไหร่ครับ แต่บรรยากาศที่นี่เย็นมากครับ เต็มสิบครับ สุดยอดเมื่อวานวันที่สี่นะครับ ผมตื่นมาประมาณเก้าโมงเช้าแล้วตอนนี้ ก็เวลาอยู่ที่ประมาณหกโมงเช้านะครับ ผมก็จะทำสถิติให้ได้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือเวลา เก้านาฬิกาของวันนี้ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ สาม ชั่วโมง มาดูกันว่าผมจะล่วงหรือจะรอด โอ้ ต้อง จะปวดน้ำ
เอากาแฟไหม
เอาครับ พอดีกว่า เดี๋ยวไอ้ที่สะสมไว้ยี่ ยี่สิบกว่าชั่วโมงเนี่ยมันจะเสียเปล่านะ อันนี้ครับคือวิธีการกินกาแฟที่ถูกต้องนะครับ ปกติ คนจะตื่นมาแล้วกินกาแฟนะครับ อันนั้นคือผิดนะครับ อันนี้คือคนไม่นอนและมากินกาแฟ อันนี้คือถูกต้องนะครับ เพราะกาแฟนี่ทำให้ ไม่ง่วงนอน กาแฟดีที่
คุระบุรี
ครับ ร้านพี่โชครับ อันนี้ก็ได้ที่นอนนุ่มๆครับ ด้วยความอนุเคราะห์ของพี่โชครับ สมองนี่เบลอไปหมดแล้วครับ ที่ผมสรุปได้ว่าการที่ไม่ได้นอน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้น อย่าคิดจะทำนะครับ โอเค พักผ่อน คลิปหน้ามีอะไรไปต่อ ติดตามครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ